ว่าละจ้ะ
ก่อนโตโกงนั่นแหม่แล้วเบิ้งก่อนที่โตอันให้นางแตงอ่อนนั่น ตะกี้เขานั่งเป็นแตงอ่อนเอาเป็นนางแตงอ่อนโตเป็นกินรีทั้งหา
โอ้จ้า
กะล่ำดาเจ็บดาปวดนั่นเขายังสั่งตัวบ่ทันเศร้าอยู่ เอาตัวร่องล่ำเบิ่งดู
เอาลอง sample เบิ่งนะ
ล่ำก่อนดานั่งแตงอ่อนเด้อ
จ้า
ให้เพิ่นฟังกะน้องมีตะเว้าบ่ล่ำก็สิว่าเฮามีตะเว้า
ความคาดฝันบ่ทันแจ้งแปลงทางให้หนูทองจอปองเคยปองทางหวังสิเล่นเหลี่ยมกัน มันหนักเป็นจังสั้นผัวหนึ่งเมียหลายคนมันต้องจองเว้นกันทุกสมัยมาแล้ว ตัวของเฮาพยายามแล้วแนวเขาเป็นดอกเมียใหญ่ไผผู้เป็นแม่น้อยพ่อป่านคอยดอกไทยมา ไผว่าฉันอยากจ้ากะตามสร้างดอกคนใดไผสิมาเห็นใจผู้เป็นดอกเมียน้อย คอยดูวันข้างหน้าสาวพานั่งต้องเป็นใหญ่ ขั้นบ่ได้ดังแมงแหนงสู่ดอกว่าตาย ว่างอุบายแบบนี้เห็นที่ต้องสำเร็จต้องแก้เพชรให้มันตายบอกว่ามึง ละเขานี้
เว้าจังว่าแน่ความเจ็บความแก่
<laughs> อีแตงอ่อน มึงอย่าฝันเลยว่ามึงสิได้เป็นไงถ้าตาไปว่าอีกินนาลีสิอยู่เมืองนี่มึงคอยดู
เอาวันที่สองก่อนวันที่สองต่อ วันสองต่อ
ธรรมดาตัดต้นคันเหลือต่อดอกไว้นอมันยอมงองอขึ้นคืนได้ดอกเมื่อหลัง บ่ดังนั้นเราต้องคิดจับยังรู้เล่ห์เหลี่ยมหลายประการสาวพนังนอนในวังส่วนเฮาหักใจฮ้อนมันหนักเป็นเหมือนกลางค่าข้อขวางอยู่ปัญญาเฮากะลึกซึ้งต้องเอาไว้ดอกส่วนตัวดีหรือสัวว่านั้นแล้วแต่บุคคลใด ร่องว่าใจอิจฉาบ่ว่าหยังทั้งนั้น ต้องหักกันเพ่มางถางกันดอกฟันมุนมุนหาทั้งสี่เหลี่ยมขั้นใดกะแม่นตี ออกหัวคิดแบบพี่ดีกว่าสิยอมดนมันบ่จนความคิดลิษยาตาลอน
โอ้ยนี่ล่ะพี่น้อง คำว่าเมียหลวงกับเมียน้อยมันเป็นมาตะพุทธกาลผู้นี้เป็นมาตะลำเลียงนิทานมาลำเลียงหมอลำจนกระทั่งว่าชาวบ้านธรรมดา คันผู้ใดมีเมียสองเมียสามมึงอยู่ยากเลยครอบครัวนะ นี่ล่ะคือระหว่างเมียหลวงกับเมียน้อยมันบ่ถือกันดอกพี่น้องเฮ็ดจังไดก็บ่ถือว่าต้องกัน
แม่นจ้ะ
โดยเฉพาะเมียน้อยนี่ละหาตะเหลี่ยมสิเล่นกับเมียใหญ่อยู่ตลอด นี่ล่ะฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้เล่าหน่อยๆประวัติ ก็เลยอยากให้แม่นิดลำ เพราะว่าคนเพิ่นขอมา ให้พ่อถือลำ แม่นิดลำ แล้วก็ฟังพระเอกน้อยพระเอกใหม่ พระเอกเก่าก็ยังเบิดทุกคน ปีนี้มีแต่คนหล่อๆ คนเก่าก็มีแต่ผู้หล่อๆ มันบ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้อง มันคาโควิด นอนอักแต่ในห้องจนเหลืองอุ้ยหุยอ้ายใดก็ได้ หล่องามปีนี้ แล้วก็เรื่องใหม่ที่สร้างไว้นี่ รับรองว่าฟ้าขาดจ่างป่าง ดีคัก ฟังเบิ่งแล้วพี่น้อง ถ้ารอรับชมรับฟังเรื่องใหม่ของปีหน้าปีสิมานี่เด้อ ขอให้โควิด-19 หายจากโลกนี้ไปซะเนาะ ให้หมอลำได้ลำซะ มีแต่เลื่อนงานเลื่อนไปเลื่อนไปออกจนว่าสิบ่ไหวแล้ว ให้พ่อแม่พี่น้องได้จ้างหมอลำไว้ก็ให้ได้ไปร้องไปลำ ขอฝากเพจบ้านรัตนศิลป์ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้พ่อให้ลูกให้หลานแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง อยากฟังอีหยังก็จั่งค่อยบอกมาเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ